มาดำแค่เนอเฮาไปฉีดยา
โดยโดย
ไปซื้อชิ้นกิน
ตามัวไปบ่ได้
โอ้ตาบ่เห็นหงละไปบ่ได้
บ่เห็นหงอืมบ่เห็นหง
แม่น
โอ้แล้ว แล้วเพิ่นก็บ่ย่างได้เลยแม่นบ่
บ่ยังเลยเลยแหละ
บ่ได้
จะนอนอยู่เนี่ยนี่แหละ
นอนเอาผ้าห่มมาได้
โดยโดยโอ้เพิ่นให้เอาผ้าห่มมา เนาะ
อืม
เออบ่สึกสิมีเงื่อนไขบ่เนาะ
แตบคือกัน เออเอาแตบหั่นน่ะ
อืม
บอกบอกผ้าห่มนั่นแหละ แตบ คือกันเอาคอเงินนำลูกมันพอชื่อชิ้นกิน
โอ้พอซื้อซีนกิน
เออ
โอ้เพิ่นอยากกินซีนพี่น้อง อืม มันมันไกลเด้เนาะคันถ้าว่าอยู่มอนี่ก็บ่บ่สึกไปแล่น
อืม
แล่นไปซื้อให้ก็ได้เนาะแต่ว่ายังอยู่ไกลเนาะ
เจ้า นั่นแล้ว
โอ้อยู่กลางป่ากลางดงพี่น้องเอ้ย อืม ช่วยกันก็ยุ่งยากเนาะ
เจ้า
อืม
ขอบใจ
ขอบใจแม่
แม่ลูก
โดย โอ้ สบายดี พี่น้องบ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย อยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องวิถีชาวบ้าน อ่าพอดีมีเรือนหลังหนึ่งที่บ่ซึกมาเจอเนาะมาเห็นอยู่อ่าไกลกับบ้านห้วยสลุน อ่าที่เพิ่นตั้งอยู่ อ่าบ่อนเดียวเนาะมีเรือนหลังเดียว อยู่นี้ อ่าแล้วสิพาพี่น้องเข้าไป อ่าเที่ยวชมหรือว่าไป อ่า ไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งว่าสิมีคนอยู่บ่เนาะ อยู่เขตนี้จะใช้ แบบเก่าๆวิธีดั้งเดิมเนาะพี่น้อง โอ้เพิ่นจะปลูกเรือน อ่าหลังต่ำๆไว้พี่น้อง พอดีมาเห็น สิอยู่หรือบ่นี่นะพี่น้อง สบายดี มีผู้อยู่บ่ มีคนอยู่บ่ โอ้มีคนอยู่พี่น้อง เออเพิ่นสิปลูกต่ำๆไว้พี่น้อง อืม โอ้ มีผู้สาวเนาะ โอ้ สบายดีเด้อ เข้าไปได้ได้บ่ โอ้เฮ็ดใหม่เนาะ โอ้โดยโดยโดย โอ้เพิ่นเป็นหยังนี่นะ ฮะ ตาบ่แจ้ง
ตาบ่แจ้ง
ลูกลูกย่างได้บ่
บ่
บ่ได้ โอ้น้องน้องน้องไปอยู่พุ่นไป ไปนั่งดมกันพุ่นไป ป้าดโถ พี่น้องพอดีมาเจอ เออแม่จ้องเนาะ โอ้เพิ่น นอนอยู่
มาลูกเนาะ
โดย โอ้มานอนอยู่ไกลเตาไฟนี่เลย ลูกย่างบ่ได้เลยแม่นบ่
บ่เป็น
โอ้
เป็นลูก
เพิ่นเป็นมาโดนโดนแล้วบ่
โดนแล้ว
โดนแล้ว อืมจักปีแล้วเพิ่นเป็นมา
ประมาณ ปีปลายหรือว่าสองปีนี่แหละ
นี่ก็ที่รู้จักตัว
หืม สองปีปีปลายสองปี
อืม
โดย
ที่ฮอดเจ้าน่ะ
โอ้ย้อนหยังจึงเป็นแบบนี้ หืม บ่ฮู้พ่อจ้องได้ไปใช่พ่อจ้อง
ตายแล้ว
โอ้แล้วมีแต่อันแม่จ้องนี้เนาะ โอ้
ใช่
ตายแล้ว โอ้เพิ่นเป็น เอ่อย่างบ่ได้เลยเนาะ
เอายังมาแต่ลูก
มาเที่ยวลิ้นลูกมาเที่ยว โอ้พี่น้องเพิ่น อยู่ คือบ่ไปอยู่บ้าน แม่เฒ่า คือบ่ไปอยู่บ้าน
อ้ายบ่เกิดแหละลูก
โอ้
อยู่ที่สลามนี่แหละ
โดยโดยโอ้ดิตนเพิ่นเด้เนาะพี่น้อง เพิ่นนอนอยู่นี่เลยนี่ ลุกไปไสบ่ได้ อืม
บ่แหละ
ก็ก็มีพี่มีน้องมาเบิ่งอยู่บ่ โอ้ผู้ใดเอาข้าวให้เรากิน
มีลูกก็ มีหลานก็เขา
โอ้มีลูกมีหลานเอาข้าวมาให้กิน บ่
โดยแม่นแล้ว
โอ้น้องก็เป็นเป็นหลานของเพิ่นบ่
แม่น
อืม เออน้องสาวน่าฮักเด้เนาะ
หลาน
สาว
ลูกพ่อนาค
ลูกพ่อนาดเนาะ
อืม
โอ้
แม่น
ดีแต่มีลูกมีหลานเนาะ โอ้มัน
ไม่พอล้าน
เพิ่นนอนประจำนอนอยู่นี่เลยเนาะนอนติด
อืม
เอ่อติดเตียงหรือว่านอนบ่ลุกบ่ย่างได้เลยเนาะ อ่าเวลาถ่ายหนักถ่ายเบาได้เฮ็ดได้ใด
เพิ่นเอาไป
คนละน้ำเด้อ
หึ
เอาคนเอาไปก็จะ ค่อย ดึงไป
โอ้เอาไปถ่ายอยู่นอกพุ่นบ่ โอ้มีผู้เอาไป น้องบ่เอาไป
ค่อยได้แล้วก็ ลูกเขยแล้วเด้
อืม
ลูกสาวแล้วเด้
อันนี้มันล้านเนาะ อืม
มียาบ่ลูก
มียายัง
ยาเม็ดก็แตง
ยายายัง
อยากกิน
ยายายังแกเก็บปวดยายัง
อืม
ยาว่าจบ
อันที่ยาปียา
ยาลำปีบ่
ยาอัมปี
ยาตันเชีย
โอ้บ่มีเด้อเนาะพอดีว่า เอ่อบ่ได้เอามานำเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย อืม ผ้าห่มผ้าเสื้อ
หมอบอกว่า
เพิ่นก็ เก่าๆเนาะพี่น้อง
อืม ไม่ชอบยังบ่ยังมัน
อืม
ไปให้
อืม ตอนช่วยนี่ได้กินข้าวแล้วบ่เพิ่นได้กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วติ
หือ
เพิ่นเติมเหอเขาน่ะ
กินข้าวกับหยัง
มาบ่มีหยังล่ะลูก
บ่มีหยัง
อืม
อืม
หยังก็บ่มี
โดยโดย โดยโดย
บัดเงินดำชิบลูก
โอ้
เขาก็
โอ้มีมีเดี๋ยวจักหน่อยลูกก็ให้
เออ
โอ
เอาก็เฮ้ออัน
้
คนชื่อกิน
โดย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 
ชิ้นฟอง อัง
อืม
ชื่อชิ้นกินนะลูก
อืมโดยโดยโดย
กิน
อ่า
ชื่อปลาดุกชื่ออันปลาเหลี่ยม กินน้ำเพิ่น
เป็นหยังเพิ่นจึงเป็นอันนี้เนาะ
บ่ชื่อ
เบื้องต้นหั้นนะ เจ้าพอสิรู้อยู่บ่เป็นลูกเขยพอสิรู้อยู่บ่
บอก ยักแหละเป็นน้ำยัง
บ่รู้เนาะ
อืม
อ๋อ
อันคน ยังลูก มีเงิน คนก็ดึงเอา
อืม
บุตรหนึ่งก็ บ่เป็นลูกแหละ
โดย โอ้ขอเอ่อเบิ่งไกลๆเด้อเด้อ
อืม
โอ้นี่แม่จ่องเพิ่น นอนเอ่อ อยู่ ข้างเตาไฟนี่เลยเนาะนอนติดบ่อนนี่เลย
อืม
ติดเตียงนี่เลย คือว่าไปไสบ่ได้พี่น้อง
แม่นเออ
อืม
พอไป เฮา ทำกิน
อยากกินนมบ่แม่จ่อง
หืม
อยากกินนมบ่
อยากเออ
อยากโอ้
ยังก็ยาก
โดยโดย
กันมีเงิน
โดย
เหล้าแต่บ่กิน กินแต่น้ำส้ม
โดยโดย โอ
กิน้ ก็อยู่แหละ เราเนี่ยบ่กินกินแหละ
อืมตอนนี้มีแต่อยากกินนมเนาะ
อืม
แนวอื่นเด้
แนวอื่นนี่ ยังก็กินมีแต่อัน บ่พันเฮาบ่กิน
โอ้ประพันธ์บ่กิน
อืม
โอ้โดยโดยพี่น้อง
แกนกินหมด
อืม
มาดุกว่า นั่นกินหมดบ่แลกมันกินหมด
โดย เอฟ ซี ท่านใดอยากช่วยเหลือเพิ่นก็ช่วยเพิ่นด้วยคนละสิบละซาวช่วยเพิ่นได้แม่จ้องนอนป่วยติดเตียงผู้เดียว นอนอยู่นี่ผู้เดียวเลย เอ่อเวลาไทยหนักไทยเบามัน เอ่อหาลูกหาหลานให้อุ้มไปนอกหรือว่าเมียน อยู่ใน เรือนนี้เลย
แม่น
โอ้ เพิ่นว่าสิหนีไปบ้านก็บ่เกิดเนาะหนีไปบ่ได้ละ
อืม บ่เคยได้ลูก
เส้นทางมันไกลพี่น้อง
ไม่ได้อยู่ที่ลำ
เส้นทางไกลทางยากแด่
อืม
โอ้เพิ่นคือสิ
เอาเห็นเขา
เอ่อนอนประจำอยู่นี่เลยเพิ่นสิบ่ไปแล้ว
เห็นเขานำพอไป
โดย โอ้
เออเชียวบึ้ง
มีสลัมมีเรือนอยู่นี่หลังเดียวเพิ่นนอนอยู่นี่ผู้เดียวเลย นอนอยู่นี่ เอ่อคือบ่ไปอยู่ไปปลุกอยู่นำหมู่
เมื่อ หน้ารุ่นก็ไปปลูกอยู่นำหมู่
เออมื้อหน้าสิย้ายไปปลุกอยู่พุ้น
อืม
โอ
ลูก้
โดย
ลูกผู้เชิด
อ่าพี่น้อง
เยี่ยก็ได้ ลูกอันเคยได้เยี่ยก็ได้
โดยโดยโดย โอ้ผ้าห่มผ้าเสื้อนะพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
เอา ทำบอก
อ่าฝากพี่น้องช่วยเหลือเพิ่นได้เด้อ
พ่อ หาทำบอกผู้เชิดโทษ ลูกแต่เพิ่นเอา เงิน มาดำ แค่เนอเฮาไปฉีดยา
โดยโดย
ไปชี้ชิ้นกิน
พอดีว่าพี่น้องเพิ่นมาเนาะเป็นน้องน้องสาวแม่จองที่นอนป่วยติดเตียงอยู่นี่เนาะ อ่าเพิ่นเป็นหยังนี่นะสาเหตุมันเบื้องต้นหั้นนะ
เบื้องต้นก็ เป็นเปื่อยแนวนี้เลยก็ กลายไปกลายมาแล้วตาบ่บุด ตามัวไปบ่ได้
โอ้ตาบ่เห็นหุ่งแล้วไปบ่ได้
อืม บ่เห็นหงอืมบ่เห็นหง
แม่น
โอ้แล้ว แล้วเพิ่นก็บ่ย่างได้เลยแม่นบ่
บ่ย่างไปเลยแหละ
บ่ได้
จะนอนอยู่เนี่ยนี่แหละ
นอน
โดยโดยโอ้
เป็นบางครั้งบางคาบก็ เอาน้ำเอาข้าวป้อนให้เรากิน
โดยโดย โอ้เครื่องบ่อนอยู่บ่อนนอนก็นั่นเนาะบ่บ่ซอกมาให้เพิ่นแหน่
อืม
เครื่องบ่อนอยู่บ่อนนอนหั้นนะ
เออ
โอ้คันบ่สึกมีบ่สึกก็สิเอามาให้เนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้มีเฮ็ดช่องก็ยังบ่ทันได้ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้า
อือ อีต้นเพิ่นเด้เนาะ อืมอันนี้เป็นผู้น้องเพิ่นเนาะ
เจ้า
แม่ชื่อแม่จ่องหยังนี่น่ะ
นี่บาง
แม่จ้อง
แม่บะ
จ้องบ่
เออแม่จ้องแม่นแม่ชมบุญ
นี่อันนี้มันต้องมีบุญ
เอิ้นแม่ชมบุญ
แม่สมบูรณ์
เจ้า
อืม
ชื่อชื่อแม่บุญเนาะ
อืมมี
แม่บุญ
โอ
บุญ้
โดยโดยแล้วแม่ได้ชื่อหยัง
แม่ลัน
แม่หลันชื่อหลัน
ชื่อขวัญนี่เขา
ชื่อชื่อมาใด
เออชื่อเนติทา
เออชื่อทาอันนี้ชื่อบุญ
อืม
บาง
เนาะ
อืม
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 มันชื่อมันชื่อลูกคนน่ะเป็นบุญ
เออชื่อบุญชื่อลูกน่ะ
อืมลูกอืม
เจ้า
โดยโดยโดยแล้วชื่อชื่อเราเด้ชื่อหยัง
บาง
บาง
ชื่อบาง
เจ้า
โอ้โดยโดยโดย แม่บางเนาะพี่น้อง
เจ้า
อืม แม่พี่น้องเพิ่นนอนประจำนอนติดอยู่นี่เลยเพิ่นจะลุกบ่ได้เลยพี่น้อง
เจ้า
อืม
อ่าเครื่องบ่นอนก็เก่าๆเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้า
อืม
อ๋อบ่ได้อันนั้นเด้อบ่ได้อัน อ่า
อืม
บ่ได้ประมาทเด้อบ่ได้อันนั้นเด้อเห็นเห็นแต่จริงเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าบ่แม่นแม่นแม่นประมาท เจ้าเบิ่งตัวจริงสำคัญ
อืม อืม
เป็นแนวใดแนวหนึ่งแท้ก็ว่าพวกเฮาแล้วแหละ
เครื่องบ่นอนเพิ่นก็ โดยโดย
เป็นผู้เบิ่งผู้แยง
โดยอ่า อ่าอยากได้หยังให้เพิ่นอ่าเว้าอยู่ในกล่องนี้ก็ได้เด้อ อืมต้องการหยังให้เพิ่นหั้น ยาบ่ หึ
อยากได้ เครื่องนุ่งห่มมันเล็กๆน้อยๆพอบ่อันพอห่มได้หั้น
หึ
อืม
ย่านแต่คนเฒ่ามันคือหนุ่มเนาะคนหนุ่มนี่เอาอันเดียวก็ได้คนเฒ่านี่ก็มาเอาเฮาแล้วก็คือบ่มีหยังแม่นบ่ลูก <laughs>
โดยโดยโดยตอนนี้เพิ่นก็ต้องการความช่วยเหลือเนาะ ต้องการความช่วยเหลือ อ่า เอฟ ซี บ่ซึกหั้นผู้ใด มีน้ำใจใส่ศรัทธาก็ ช่วยแม่จ้องเพิ่นได้เด้อช่วยแม่เฒ่าเพิ่นได้เพิ่นมีความจำเป็นหลายนอนอยู่สลามหรือว่านอนอยู่บ้านน้อย ห้วยสลุน เนาะเรือน อ่าไม้ฟาก เนาะเรือน อ่ามุงใบขอเพิ่นก็มีความขัดสนหรือว่ามีความจำเป็นหลาย อืม นี่แม่นน้องเพิ่น ก็เที่ยวมา อ่าเบิ่งอยู่เนาะมาเบิ่งมาแยงอยู่เนาะ
เจ้ามาเบิ่งมานอนอยู่เด้เป็นบางคืนก็นอนให้ลกอะไรคือว่านะเป็นบางคืนก็นอน
โดย โดย
ที่
โดย ก็ อ่าญาติพี่น้องเป็นผู้ เบิ่งแยง ก็ อยู่ เขตชนบทก็มีความ อ่าขัดสนหลายพี่น้อง ก็เรื่องอาหารการกินก็บ่เพียงบ่พอเพิ่น อ่าบ่ได้กิน อ่าขาดสารอาหารก็ว่าแม่นเนาะ
โดย
บ่มี
อืม
โดยโดย ที่ว่ามีอันนั้นเนาะมี มีขนมกับนมมาให้เพิ่นเด้อ เออบ่ บ่ซึกก็บ่มี เอ่อบ่มีเงินซื้อเนาะซื้อเล็กน้อย น้อยให้ เออมีขนมมาให้แม่จองเด้อ
ตอบทีแม่
ขนมกับนมเด้อโอ้บ่เห็นเด้เนาะ
อืมก็เขียนสมัยก็มี
จะยอดเฮือมือละเนอะ
โดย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 
กว่าไป
นี่เด้อขนมเด้อ
มาตอกละโอนนั่นแม่มาขนมตอนนั้นแม่มาตอกอย่างนั้นแม่
อ่า
อืม
ขอบใจ
ขอบใจ
ขอบคุณ
โดยโดยว่าสิ
เออไอ้มีซาโอนไม่ติดว่ะ
จิกให้กินเด้อฮะ
โอนให้แม่เออแต่แม่
อ่า
อันจีกโอนออกมาแม่
เดี๋ยว
อืมแม่ก็กูดอันละเอียดนี่ละไปเก็บ
กินนมเนาะ ให้แข็งแรงเด้อ
ควรนะ
เงินเนาะคันเงินเนาะคัน
มันตอก
โดยโดยโดยเดี๋ยวจะน้อยลูกเอาให้เด้อ
อืม อืมควรมาแตก
เงินเฮาบ่ซื้อเครื่องกิน
โดย
ไม่ได้อีกนะเก็บได้แม่
เจ้าจื้อ
คนจับนะคุณ
จื้อห้องคันบ่มี
อืม
บ่มีผ้าห่มเลย
อาจับในคอ
มาจุกกันเถอะ
อ่า
ว่าแต่แม่มาโจกอะแม่
มาจกว่าได้
โจก
เอา
ไปซอย
อันถือแม่
จุกจุก
มัดเอิมนี่ดอแม่
เอาเอาให้เพิ่นกินก็ได้ผู้ใด
อืม
เออสั่งกินบ่กินได้บ่
นั่งจกมัน
อืมอย่างนั้น
เนี่ย
ขึ้นจกขึ้นฟอง
นะ ที่จะ
โอ้เพิ่นกินนมได้หน่อยเนาะ
อ่าก็ได้แล้วดีแล้วเดี๋ยวกันได้กินได้
เพิ่นกินนมได้พี่น้อง
มาโตเสีย
อืม
มีโจกตอนหลัง
แซ่บบ่
อืมจกเนาะ
แซ่บบ่
เรดอาจจะนั่ง
อืม
ไว้จูก็ได้
ไปจกไปเอาไป
ช่างมันมาฟังลม
เพิ่นกินนมบ่ซักเอาให้พี่น้อง
เรื่องของกินแต่มีเรากันเด้อเขากินมา
โดย
แต่อีตอนมันย้อนบ่ตาบ่หุ่งหัน
โอ้โดยโดยโดย
ตาบ่หุ่งลูกบ่ได้
เออตาบ่เห็นห้องแด่พี่น้อง
เจ้า
นอน ป่วยอยู่นี่เลยพี่น้อง
เจ้า
รอเด้อปองรอเด้อ
มอมพูดเลยแม่
อันพูดไง
อ่ะเจ้าไปจับให้เราก็ได้จับให้เราเลยอ่า
อืมอืม
ให้ลูกสาวเนาะปิดอยู่ข้างนั้นพุ่นเจ้าอยู่ข้างนี้เจ้าอยู่ข้างนี้พี่
บ่ได้ต้นอีกต้นน้ำต้น
นี่ เออเจ้าอยู่ฝั่งนี้พี่
อันนี้ตัวนี้ไม่อันนี้
เออเออเออ
อัน
เออโรงนั่นเลยแม่
มันโต
เจ้าเจ้าข้ามไปอยู่ฝั่งนั้นพุ่น
ลูกสาวเพิ่น
เออลูกสาวเพิ่นเป็นผู้เบิ่งผู้แยงเนาะ
เจ้าเจ้า
แต่ว่าก็ยังขาดเออ บ่มีเงินมีคำเป็นปัวเบิ่งแยงกันพี่น้อง
เจ้า
อืม อ่ะจิกจิกขนมให้เพิ่นแด่จิกขนมให้เพิ่นกินแด่
เนี่ย
เออมีบ่อนจิกอยู่เด้
ได้ค่ะ
อ้าวสิกว่า
ไม่จ้อง
จิกเลยเจ้าจิกเลยเจ้าจิกกินเลย
ที่มันเมน
จิกมันมีสิได้ไปทางเข้า
เออจิกจิกให้ ให้แม่จองหันกิน อืม
นั่นมัดนะ
นี่ขนมนี่มาป้องนี่ถือว่า
นั่นมาหดนั่นน่ะนั่น
มาเขาจะพระจะขอก่อนมีแข็งมา ดูหาอะไรนึงโคตรเปล่าแท้ อีกระว่างเลยนะอุติแม่น
เอ่อนมกินข้าวนมเนาะ
เจ้า
อืม เบื้องต้นก็แม่นตาบ่เห็นหุ่งพี่น้อง
เจ้า
ตาบ่เห็นหุ่งบ่มีเงินไปปัวเนาะบ่มีเงินไปປິ່นปัวเพิ่นก็
เจ้า
ก็เลยอ่าเจ็บป่วยโซอยู่ บ้านนี้เลยอยู่สนามนี้เลยพี่น้อง
เจ้า เจ้าเจ้า
แซ่บบ่แม่จ้อง
อืม
แซ่บบ่
ยับ
แซ่บเนาะ
ยับ
โอ้มื้อหน้าซื้อมาให้มาเด้อ
อืม
โอ้โดยเพิ่นได้กินข้าวนมเพิ่นอ่าว่าแซ่บเนาะ
เจ้า
เพียงนี้จะนั้น
ดีใจ โอ้พี่น้อง
เจ้า
เจ้า ยืนมาได้
เดี๋ยวมื้อหน้า
โดย เพิ่นว่าแนวใด
ตาย
เดี๋ยวมื้อหน้ามามาเอามาเดี๋ยวด้วย
โอ้โดยโดยโดยมื้อหน้าสิมาตอนเต็ม อืม
มาก็เอาผ้าห่มมาได้
โดยโดยโอ้เพิ่นให้เอาผ้าห่มมา เนาะ
ยังจำยัง
อืม
เอ่อ
แป๊บ
บ่สึกสิมีเงื่อนไขบ่เนาะ
แตบก็คือกัน เออเอาแตบขนาด
ก็สนุก
อืม
บอกผ้าห่มนั่นแหละ
นี่ชื่อนั่นมา
แตบ คือกัน
เอาคอเงินนำลูกมันพอชื่อชินกิน
โอ้พอซื้อซีนกิน
โอ้ เออ
โอ้เพิ่นอยากกินซีนพี่น้อง อืม
จองรูปแบบ
มันมันไกลเด้เนาะคันถ้าว่าอยู่มอนี่ก็บ่บ่สึกไปแล่น
อืม
แล่นไปซื้อให้ก็ได้เนาะแต่ว่าอยู่อยู่ไกลเนาะ
เจ้า
อืม
โอ้อยู่กลางป่ากลางดงพี่น้องเอ้ย อืม ช่วยกันก็ยุ่งยากเนาะ
เจ้า
อืม แซ่บได้เนาะกินขนมมาเนาะ
เจ้า
พอดีว่ามีเงินน้อยหนึงเด้อให้แม่จองเด้อ
เอาเงิน
เด้อ
เท่า
อ้าว
ฮะ
เงิน
เออจ้า
เออ
สิบพันครับ
โดยโดยโดย
ขอบใจ
ขอบใจมาใครแม่
เอ็ม
ขอบใจแม่ลูก
โดย โอ้เพิ่น
อ๋อเปลี่ยน
ขอบใจพี่น้อง อ่า
เฮาก็ไปซื้อกินชิ้นลูก
โดยโดยโดยเอาไว้ซื้อแนวจำเป็นเด้อ
อืม
โดยโดยโดย นี่คือเฮือนแม่จองที่เอ่อนอนป่วยติดเตียงบ่สบายเนาะเฮือนหลังน้อยๆพี่เอ่อที่ อ่าพี่น้องหรือว่าลูกหลานมาปลุกไว้ให้อยู่นี้ อ่าจะปลุกสู่ดินเลยพี่น้อง ก็ขาดเคินหลายอย่างพี่น้อง อ่าบ่มีผ้าห่มหัวนอนแม่นหยังยามหนาวนี่บ่ฮู้ว่าสิอยู่ได้แนวใดเด้อพี่น้อง อันอยู่อันกิน เอฟ ซี ท่านใดอยากช่วยเหลือก็ อ่าช่วยติดต่อมาหาบ่าวเสิร์กช่วยเพิ่นได้เด้อ ซั้นมาฮอดนี้คลิปนี้ก็ อ่าหมดเพียงเท่านี้เนาะฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องวิถีชาวบ้าน เพื่อจะได้มาช่วย อ่าชาวบ้านผู้ที่จำเป็น โดยโอกาส สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี